ดุจประทีปส่องไทยนำใจราษฎร์ บรมนาถพระชนนีศรีสยาม ร้อยมะลิร้อยหัวใจไทยทุกนาม ทั่วเขตคามสดุดีศรีแผ่นดิน พระเป็นดั่งร่มไทรอันใหญ่หลวง พระเมตตาดั่งห้วงมหาชลาสิน พระทรงเป็นประทีปทองส่องแผ่นดิน เทพทุกถิ่นบันดาลดลทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุวณี อึ่งวรากร ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร บุคลากร และนักเรียน โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรัง